แก แกเป็นคนทำให้พวกเรามีชีวิตและให้ทำให้พวกเรานั้นต้องกินนักศึกษา เด็กๆที่เข้ามาที่นี่
เออที่ฉันจับพวกแกมาแล้วมาทำการทดลองก็เพราะว่าพวกมันน่ะพวกมนุษย์โง่พวกนั้นมันชอบรังแกคนอย่างพวกเรายังไงล่ะเราเลยจะต้องทำร้ายพวกมันกลับอย่างที่พวกมันเคยทำเรา
ไม่จริง มนุษย์น่ะรักเรา รักพวก Rainbow Friends ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นฉัน เจ้าส้ม เจ้ากรีน เจ้าพริ้ง เจ้า Yellow ปากเป็ด เด็กๆรักพวกเราทั้งนั้นแหละ
ไม่จริงหรอกฉันจะทำให้พวกแกนั้นเป็นของฉันให้ได้แล้วก็จะจับพวกแกไปทำร้ายพวกเด็กๆพวกนั้น
ไม่ พวกเราจะไม่ยอมทำให้แกอีกแล้ว พวกเราจะต่อต้าน พวกเราจะรวมพลังกัน Rainbow Friends โจมตีมัน ตายซะเจ้าเลดพวกเรา รุมมัน
พวกแกสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันสร้างให้พวกแกมีชีวิตขึ้นมานะเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อเตะฉันลอยอย่างนั้นเหรอบังอาจอู้มาเลยอู้โอ้อะไรวะเนี่ยเจ้าพิงแกบังอาจปล่อยเออหมึกสีชมพูใส่ฉันอย่างนั้นเหรอเออพวกแกอ๋อเห็นไหมล่ะเจ้าบูหัวหน้าพวกแกมันตายแล้วล่ะนี่นี่เตะเตะเตะมาสิมาสิมาสิ
พวกเราลุมมันลุมมัน ไอ้นี่มันเป็นกบฏจัดการมัน
โอ้ไม่ไม่ไม่อ้ว
แง่พวกเราต้องเสียบูไป
พิงจะต้องเสียบู บูเป็นผู้เสียสละของพวกเราให้ถูกปลดปล่อยจากการพัฒนาการของเจ้าเลด
บู นายไม่น่าตายเลย นายมีความหมายกับพวกเราจริงๆนะ พวกเราจะขอบคุณนายนะบู ขอบคุณจริงๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาที่เกม ARBS กันฮะในวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นตัวละครเราตัวละคร Rainbow Friends นะครับนะเออซึ่งก็นำด้วยบลูนะครับนะเออเรา Rainbow Friends นะครับที่จับมาโดนทดลองให้มีชีวิตนะครับนะโดยเจ้าเรดใช่ไหมเออนักทดลองเออวิทยาศาสตร์นะครับนะเออ ซึ่งเราก็เคยเล่นเกมจริงๆของมันไปแล้วนะครับจาก Roblox นะครับนะโอเคเอาละในวันนี้เราจะมาเล่นทั้งห้าตัวหกตัวกันนะครับจาก Rainbow Friends ดูซิว่าตัวละครพวกนี้จะสามารถสู้ตัวละครใน ARBS ได้หรือเปล่าไปลุย
เอาครับเริ่มจากตัวแรกนะครับนะเป็น
สเกิร์ตเดี๋ยวเดียวกับข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าบลู
บูจะทำร้ายแก บูจะกินตับ
บูอย่างนั้นเหรอนี่เอาพลังฉันไปกิน
โอ้ไอ้นี่มันทำอะไรวะเนี่ยฉันก็จะกอดแกนี่เนี่ยยกทิ้ง
โอ้โห แม่งเอ้ยโอ้โหนี่มันโอ้โหโอ้มันสามารถยกตัวฉันได้หรือไงวะเนี่ยตัวฉันโคตรหนักเลยนะ
โอ้บูไม่สนบูจะจับแล้วก็เหวี่ยงเหมือนมวยปั้ม
เฮ้ยเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยอ๋อแม่งเอ้ยเก่งชิบหาย
โอ้บูจะจับอันนี่เหวี่ยงแม่มเลย
โอ้แม่งเอ้ยจะจับกูสิอ๋อโอ้โหแรงเยอะมากโอ้โหโอ้โหไปไม่เป็นแล้วเว้ยเฮ้ยเออเออนี่พลังฉัน
โอ้ก็ทำอะไรฉันไม่เข้าหรอกนะเออจับเหวี่ยงเออเออจะจะเหวี่ยงแกมานี่มานี่
โอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยจับกูเหวี่ยงทีเดียวดิกูรู้เรื่องโอ้โห โอ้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 แม่งเอ้ยโอ้โหตัวฉันไม่เคยโดนเหวี่ยงเยอะขนาดนี้มีแต่ฉันน่ะเหวี่ยงเขาแต่ไอ้หมอนี่มันกลับเหวี่ยงฉันนี่นะ
โอ้มานี่สิโอ้
นี่ฉันจะเหวี่ยงแกกลับ
เหวี่ยงไม่ได้หรอกตัวฉันหนัก
โอ้แม่งเอ้ยมันตัวมันหนักเกินไปว่ะโอ้โอ้โหเอาละเว้ยสูสีไปคู่นี้ว้านี่โอ้
โอ้โหมันบิดทีนะครับนะเออจับทีแล้วก็เหวี่ยงนะครับ
นี่ฉันจะหมุนแกดิตายซะเจ้าโง่
นะครับเรียบร้อยนะครับนะบูเป็นผู้ชนะนะครับนะเออบูถือว่าเก่งนะครับสามารถจัดจานหัวหน้าสเกิร์ตจากเผ่าอินฟอร์นอลได้นะครับนะ
แฮ่เอาละต่อมาฉันคือไอ้ส้มสุดเจ๋ง
นะครับนะโอ้โหไอ้ส้มนี่เป็นตัวเล็กมากเลยนะครับโอ้โหเจอกับกอริลลาจะไหวไหมเนี่ย
กอริลลาบอกฉันคือลูกศิษย์เทพเจ้าคอยเว้ย
เอาล่ะส้มขอรุยเอาแล้วนะครับส้มบอก ในเกมฉันเร็วที่สุดเลยนะจะบอกให้ใครที่ขวางทางฉันจะจัดการมัน
โอ้โหขวางทางฉันอย่างนั้นเหรอเออจะจะอะไรแกโอ้โอ้ลูมันมันทำอะไรวะเนี่ย
กระโดดโลดเต้นยังไงล่ะนี่หัวโขกหัวโขกหัวโขก
โอ้มึงอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมเนี่ยอ้อกูตาย
เฮ้ย โคตรโหด
แกประมาทฉันเกินไป
เอาละครับต่อมาเจ้าส้มนะครับนะโดนโอ้โหเหล่าสไปดี้นะครับลุมจับนะครับนะ
พวกแกจับฉันไม่ได้หรอกฉันคือสไปดี้
โอ้พวกเราจับมันมาเป็นทดลองไอ้หมอนี่มันแปลกประหลาด
อย่าไปยุ่งกับฉันอย่าไปยุ่งกับฉันอ๋อฉันโดนตีแล้วตายซะพวกโง่ตายซะตายซะเออ
กูแตกนะครับโดนลุมขนาดนี้ก็ตายหมดทุกคนแหละผมว่า
อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับ
หูฉันคือกรีนจะจะทำร้ายแก
นะครับไอ้กรีนนะครับเป็นตัวที่เชื่องช้านะครับแต่บอกเลยว่าถ้าโดนมันจับบอกเลยว่าชิบหาย
อยู่แกจะกัดปากฉันเหรอไม่ใช่แกจะกัดแขนฉันเหรอนี่ตายสักนี่
มีเสียงกรีนด้วยนะครับนะฟังดีๆเอาจบแล้ว
อู้บอกแล้วอย่าให้ฉันจับตัวแกได้ไม่งั้นแกตาย
เอาละครับต่อมากรีนลองโดนลุมสองตัวเลยนะครับสเปโนซอรัสกับทีเล็กนะครับนะ
อู้ลุมสองตัวอย่างนั้นเหรอฉันเกลียดหน้าไอ้หมอนี่มาสู้กัน
โอ้เอาละเว้ยโอ้โหโอ้โหดูมันเหวี่ยงดูมันเหวี่ยงสเปโนซอรัสสเปโนซอรัสบอก
อ่าอะไรแม่งวะเนี่ยหัวหน้าครับหัวหน้าเออช่วยผมด้วย
โอ้โหกูก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ตายซะตายซะไอ้ทีเล็กโง่นี่นี่จะจะฟาดทุกอย่างเออเห็นตัวฉันไหมตัวฉันใหญ่กว่าแกอีกนะเว้ย
มาสิมาสิว้าวว้าวคงไม่น่าขึ้นไปหามันเลยโดนตบ
เอาล่ะผมว่าไอ้กีนมันต้องเจอไซส์ใหญ่เว้ยนั่นก็คือไฮด้าห้าหัวนะครับนะต้องเจอมังกรไฮด้า
เอาล่ะมังกรไฮด้าฉันจะจัดการแกฮ่าฮ่าข้าคือมังกรไฮด้าห้าหัวผู้ไม่เคยทำให้ไอ้คอยผิดหวังแกตายซะ
อู้ผิดหวังอย่างนั้นเหรอโดน
ตบหน้าไปเป็นไงล่ะปะโถนี่เป็นไงล่ะโอ้แม่งตบหน้าเราว้าโอ้โหตายเลย
เฮ้ยตายโคตรง่ายเลยอะไรวะเนี่ยนะครับอู้แม่งเก่งมาก
มาต่อมาเจอกับเจ้าสีเหลืองนะครับสีเหลืองปากเป็ดนะครับ
เอาล่ะมาดูกันว่าโอ้โหเจอกับแก๊งพี่โตพี่โตบอก
โอ้จับมันมันเป็นอาสีมอสมาต้นตาซะฮ่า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 โอ้พวกเรารุยมันอาสีมาสามาต้นตาจงเจริญ
ฮ่าส่วนไอ้นี่บอก พวกแกตายซะ มาสิมาสิมาสิ
โอ้โหโอ้โหมันงับแหลกเลยเว้ยเฮ้ย
ฉันคือเจลโลปากเป็ดงับแม่งงับแม่งงับแม่งให้หมดว้าว
โอ้โหโอ้ช่วยด้วยมันงับคอฉันไอ้หมอนี่
จะจะงับแม่งให้หมดเลย
โอ้ช่วยด้วยมันงับคอฉันว้าวโอ้โหนะครับนะไอ้ Yellow งับหัวแหลกเลยเว้ยเฮ้ยนะครับนะ
ตายซะตายซะ
โอ้โหมันมีเสียงอันนั้นด้วยแต่ไก่ด้วยนะครับนะไอ้แต่ไก่วีอาโซอะแต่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 ครับนะเออดูดิดูดิดูดิอ่าอ่าโอ้โหมาโอ้ยเราจับมันเป็นอสีมาสามาต้นตาไม่ได้แล้วแหละเราต้องเอาตัวรอดหนีจากมันแล้ว
จะจับฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหเลือดไม่ลดด้วยนะครับนะขนาดโดนลุมเยอะขนาดนี้เฮ้ยไอ้ Yellow โหดสุดหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนะโอ้แต่ละตัวมีความสามารถต่างกันนะครับนะ อ่าเอาละครับต่อมาเจ้า Yellow นะครับบอก
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
เออฮ่อพวกเราคือฝาแฝดจระเข้ยักษ์สุดโหดเอาละเว้ยไอ้ส้มไอ้ไม่ใช่ไอ้เหลืองจะสู้ได้หรือเปล่า
ฉันสู้ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหน มาฉันกัดจะลอยดี
ว้าเอาล่ะ
นี่งับแม่มเลย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ก็ใช่ว่าจะเก่งนะครับแต่ก็เฮ้ยยังไงยังไง
เอ๊ะมันฉันงับซะโดยดี
โอ้โหตีเข้ายากด้วยนะครับยังไงยังไงเออไอเหลืองบอก
ปากเป็ดของฉันงับเนื้อมันไม่เข้า
โอ้แต่ก็เข้าอยู่โอ้โอ้โอ้มันจับผิวหนังแล้วเข้าได้ไงวะเนี่ยผิวหนังเราโคตรหนาเลยนะ
เห็นปากฉันไหมปากฉันมันโคตรใหญ่เลยงับงับแหลกงับแหลก
โอ้โหโอ้โหแม่งเว้ยนี่งับคอมันกลับโอ้โหเอาละเว้ยทำเลือดไอเหลืองลดนะครับนะไอเหลืองปากเป็ดโอ้โหช่วยด้วย นะครับนะ
ตาแกแล้วสินะไอแฝดจะตายแล้ว
อู้แกบังอาจฆ่าแฝดของฉันจะจะฆ่าแกเจ้าเหลืองปากเป็ด
ไม่มีทางหรอกเว้ยถึงจะมีวันนั้นแกก็คงลงนรกไปแล้วแหละ
นะครับนะโอ้
ไม่ไม่นะไม่นะตาฉันมันงับตาฉัน
อ่าลงไปซะขายากดีนัก
เอาล่ะนะครับนะไอเหลืองจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับโอ้โหแต่เดินชนเลยนะครับนะน้ำหนักเยอะมากนะครับดูดิขนาดตัวเล็กๆเองนะครับนะเดินชนจระเข้ที่ตัวใหญ่กว่าต้องเยอะดูดิจระเข้บอก
มึงจะดันกูไปไหนวะเนี่ย
ดันแกตกยังไงล่ะเพราะตัวแกมันใหญ่
โอ้ไม่ไม่ไม่
ตายซะ ฉันน่ะชนะแกอยู่แล้วถ้าสู้แบบเดียวๆแต่ฉันน่ะใช้สมองมากกว่า
สุดยอดจริงๆเลยนะครับนะเจ้าเหลืองสุดยอด มาเอารับต่อมาเจอกับเมกาโลดอนฮ่าข้าคือราชาแห่งท้องทะเลส่วนเจ้าล่ะ
ฉันคือพิงยังไงล่ะ เป็น boyfriend
เออ Rainbow Friends อะไรที่ไหนก็ไม่รู้จักเว้ยรู้จักแต่ กินตับกินตับนะครับนาย
กินตับยังไงเหรอ
โอ้โหโอ้โหเข้าปากฉันพอดีเลยไอ้โง่นี่
ฉันหลอกนายต่างหาก
โอ้หลอกอะไรวะหลอกอะไรโอ้โอ้โอ้มันกัดฉันมันพ่นพิษใส่ฉันอ้าวโอ้ช่วยด้วยโอ้โอ้
ว่าเป็นไงล่ะพิษฉัน
นะครับโอ้แกตายซะเจ้าพิงโง่พิษแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่ตบ
หน้าตบหน้าใช้ขาตบหน้าไม่มีมือก็ใช้ขาตบหน้า
โอ้แม่งเว้ยรำคาญไว้อ๋อโอ้โหกูตายเออ
เฮ้ยไอ้พิงปล่อยพิษได้ว่าโคตรเจ๋ง แกคิดว่าฉันสีอย่างนี้แกคิดว่าฉันจะกระจอกหรือยังไง
มาเอาละต่อมาเจอกันนักรบโอ้โหโบราณนะครับนะเออพิงตัวเดียวจะเป็นยังไงนะครับนะพิงบอก
อุ้ยสบายอยู่แล้วไอ้พวกนี้ฉันพ่นพิษใส่มันมันก็ตายแล้ว
พวกเราโยนหอกนี่ตายซะไอ้พิงโง่อ้าวโอ้โหมันชนเราครั้งเดียวเราล้มหมดเลยท่าอะไรวะน่ะ
อ้าวนี่นี่ขยายหัวงับงับหัวงับหัว อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
โอ้พวกเราหยุดมันให้ได้โอ้มันพ่นพิษใส่เราโอ้ตัวเรากลายเป็นอัมพาตแต่ก็เราชนะมันได้นะไอ้พิงนี่มันไม่ได้เก่งมากนะครับนะโอ้โห เรานักรบชนะมันได้ว่ะ
ก็ต้องชนะดิเยอะขนาดนี้นะครับนะ
มาเอาละนะครับต่อมาเจอกับเจ้าเรดนะครับนะเออผู้ทดลอง Rainbow Friends ทั้งหมดนะครับนะเจอกับแบคิโลซอรัสดูนี่จะเป็นยังไงโอ้แบคิโลซอรัสอย่างนั้นเหรอฉันจะรอมันนี่ดูความโหดของมันนะครับนะจะรอมันกว่าจะมันจะมาดูซิมันจะเป็นยังไงไอ้หมอนี่เดินเข้ามาเลย
ฉันคือสัตว์กินพืชที่ใหญ่ที่สุดเว้ยแกตายซะ
ทำอะไรอ่ะโอ้แกทำอะไรฉันเนี่ย ฮะถามจริง อือโอ้โหไอ้กระจอกเอ้ย ฮ่าเอาล่ะฉันเอาจริงแล้วฉันจะเดินไปหาแกหลังจากที่แกตีฉันอยู่ตั้งนานตายสักนี่กระโดดถีบแบบกัปตันอเมริกาฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวหรือไงฉันก็เป็นกังฟูนะเว้ยย่าโอ้โหย่าเตะหน้าเตะเตะหน้าโอ้โห เตะหน้าโอ้โหนี่เนี่ยหมุนอัปเปอร์คัตเออจะมาจะแตะฉันอย่างนั้นเหรอไอ้ไดโนเสาร์หน้าโง่นี่เตะแม่มเลยตายไหมล่ะอ๋อยังไม่ตายอีกเหรอวะเนี่ยนี่เตะแม่มเลยเออเป็นไงล่ะฉันเรียนมวยไทยมานะเว้ยกับบัวขาว
เอาละครับต่อมานี่คือสวนสนุกนะครับนะที่มีเด็กเล่นมากมายนะครับนะ แม่ครับผมขอเล่นอันนี้ได้ไหมครับแม่
ได้เลยจ้ะลูกแต่แม่ขอยิงหน้าไม้ใส่หน้าลูกก่อนได้ไหม
ได้เลยครับเจ็บผมก็ยอม
ซึ่งสวนสนุกนี้นะครับนะบอกเลยว่ามีเด็กและมีคนผู้ใหญ่อยู่มากมายนะครับนะเออแล้วตอนที่อยู่หน้าประตูนั้นก็คือ <laughs> พวกเรายังไงล่ะพวกเราจะมาเยี่ยมเด็กๆกันไปพวกเราพังประตูเข้าไป โอ้โหเอาแล้วครับนำทัพด้วยเจ้าเรสนะครับนะ
เออพวกเราวิ่งเหนียวตัวรอดวิ่งทำไมไม่วิ่งกันว่ารู้ไหมเนี่ยไอ้พวกนี้มันมากินแกนะเนี่ย
โอ้โหมัสคอตเจ๋งจังเลยนะเนี่ยนี่คือตัวอะไรเนี่ยโอ้โหฉันไม่เคยเห็นมาก่อนโอ้ว่าแต่มันจะทำอะไรนะ
อ๋อมากินพวกเรายังไงไหนโง่นะครับ
โอ้โหพิงบอกเอ๊ะสนุกดีเว้ยงับแม่งเลย
เออขยายหัวโตได้ด้วยนะครับเจ้าพิงค์นะครับนะเออตอนนี้กำลังพังทุกตัวนะครับนะกำลังทำร้ายเด็กๆแต่เด็กๆยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะเด็กๆยังยืนโง่กันอยู่เลยไอ้นี่บอกโอ้หนีเร็วพวกเราหนีเร็วหนีเร็ว
ไม่หนีกันด้วยนะครับนะไอ้พวกนี้บอก
แหลกกินแหลกกินแหลกกินแหลก
งำงำงำไอ้เด็กโง่ไอ้เด็กโง่นะครับนะ
ไอ้พวกเราซุยมอนโอ้โหไอ้พวกนี้นะครับนะ Rainbow Friends โดนบังคับมานะครับนะที่จริงไม่ได้อยากกินเด็กนะครับแต่โดนควบคุมโดยเจ้าเรดนะครับเจ้าเรดบอกเออถ้าพวกแกไม่ทำฉันจะบังคับแกด้วยสารเคมีและควบคุมจิตใจพวกแก นะครับทั้งที่ไอ้พวกนี้นะครับเป็นคนดีนะครับดูดิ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 วู้ไอ้กีนนะครับนะอ้าปากจับโอ้โหจับเด็กกินเลยนะครับโคตรน่ากลัวนะครับนะส่วนไอ้ส้มแบบ งับกระทั่งเหล็กนะครับไอ้นี่บอก แดกแม่งให้หมดแล้ว
โอ้โหโรคจิตมากเลยนะครับนะไอ้ไอ้ไอ้บูรู้สึกว่าจะชิวสุดแล้วนะครับนะเอออ่าส่วนเจ้าสีเหลืองไอ้สีเหลืองปากเป็ดอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยสีเหลืองปากเป็ดบอกว้ายฉันฟังบ้านอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โหคนโรคจิตนะครับนะเออไอเด็กบอกโอ้หนีแล้วหนีแล้วครับเออเอาธนูยิงมันนะครับนะของไม่รอดแล้วแหละนะครับเอาธนูยิงมันยิงมันเร็วยิงมันยิงมันเออเอออ่าอ่าอ่าไอเหลืองบอก งำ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 นะครับนะโอ้โหทุกตัวนะครับพังเละไอ้ส้มรู้สึกว่ากระวนกระวายที่สุดนะครับมาอ่าจะจะกินที่นี่ให้หมดเลย โอ้โหนะครับเรียบร้อยตายเกลื่อนนะครับนะส่วนไอ้พวกนี้ขับรถกันอยู่พวกเราไม่รู้เรื่องขับรถหนีเรานะครับนะทำอะไรกันวะน่ะนะครับส่วนเจ้าเลนบอกโหฉันจะเดินเล่นแถวนี้แหละมองหน้าพวกเด็กๆพวกนี้ที่มันโดนขังนะครับนะโดยพวกนี้แบบพวกเราทำลายพวกเราหิวหิวมนุษย์ว้าวโอ้โหมันโยนแม่เด็กไปแล้วนะครับนะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยพวกนี้นะครับผมว่าตัดภาพดีกว่านะครับนะมันจะโหดเกินไป
เอาละครับนี่คือด่านโอ้โหวัดใจนะครับนะการต่อสู้นี้จะต้องมีสมดุลนะครับนะในการต่อสู้กันไม่งั้นจะตกไปทั้งคู่นะครับนะเออคู่แรกนั่นก็คือพิงกับบูนะครับเราจะจะสู้กับแก เออเอาละเออโดนเรดควบคุมนะครับที่จะต้องสู้กันเองนะฮะทั้งที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับโอเคแต่ก็เอาละพวกเรา พวกเรา พังที่นี่กันโทนะครับเอาเอาละพิงบอก
เอ๊ะจะทำอะไรล่ะมันจะตกทั้งคู่นะไอ้บัวไอ้โง่
โอ้ไม่ฉันไม่ยอมเล่นแล้วฉันขอตกดีกว่าปล่อยฉันขาจะติดพี่ช่วยด้วย
เอ๊ะพี่ขอด้วยคุณตกก่อนมั้งไงโอ้โหนะครับนะแอะพิงตายก่อนนะครับ
บูบอกบูห้อยอยู่ตรงนี้มานานแล้วช่วยด้วยเออบูยังไม่อยากตาย
เอาล่ะต่อมามาเป็น Yellow ปากเป็ดกับไอ้ส้มนะครับผู้บ้าคลั่งนะครับนะ แกจะต้องเจอฉัน อะไรเจอฉันอย่างนั้นเหรอฉันน่ะสุดโคตรสุดยอดเลยนะเว้ย เอาล่ะมาดูกันนะครับนะสองตัวนี้แม่งป่วนพอกันเลยมานะครับนะไอ้ส้มบอกเฮียกระต่ายใส่โง่โอ้ยปากเป็ดบอกอ้าไอ้โง่ไอ้แกทำเสียสมดุลหมดโอ้โหตายแม่งข้างกันทั้งคู่ตกมาแล้วนะครับนะเฮ้ยแต่ทั้งสองคนยังไม่ตายนะครับหัวทิ่มกันอยู่ กระต่ายซะเจ้าส้มเฮ้ยติดเว้ยติดโอ้ยไอ้ส้มบอกฉันก็ติดเหมือนกันเอาล่ะกระต่ายท่านนี่งับหน้างับหน้างับหน้า แกแพ้ฉันแล้วเจ้าโง่นะครับนะเออไอเหลืองตายก่อนไอ้ส้มว่ะไอ้ส้มแม่งโหดนะเนี่ยที่จริงตัวมันต้องเล็กกว่านะครับนะแต่ในนี้มันตัวใหญ่ซะงั้น
เอาละครับต่อมา Red เจอกับ Green นะครับเนาะไม่อยากเจอกับหัวหน้าเลยอ่ะเฮ้ยแกต้องเจอกับฉันมันเป็นด่านเว้ยไอ้เบื้อกทำตามที่ฉันสั่งก็พอ
เอาล่ะลุยนะครับนะโอ้เอาล่ะเอ้ยจะสร้างสร้างสร้างสมดุลไว้ไอ้โง่
กินบอกไม่ช่วยด้วยครับหัวหน้า
ฉันไม่ช่วยแกหรอก
โอ้งั้นหัวหน้าก็ตกไปก่อนผมละกัน
เฮ้ยหมายความว่าไงว่าไม่ฉันไม่ยอมตกก่อนแกหรอกตกไปซะไอ้โง่
โอ้ช่วยด้วยหัวหน้า
แอะนะครับนะหัวหน้าบอกโอ้ฉันจะต้องอยู่ที่นี่พังไอ้เครื่องเล่นบ้าโง่นี่ซะนะครับนะเออไอ้กินตกไปก่อนเว้ยเฮ้ยเอาละครับตอนนี้ศึกสู้กันระหว่างกองทัพ Rainbow Friends ทั้งหมดนะครับนะหกตัวนะครับนะเออเจอกับกองทัพที่ไม่รู้มันคือตัวอะไรรวมตัวกันได้ไงก็ยังไม่รู้เลยนะครับนะนำด้วยนี่ Siren Head Huggy Wuggy Cartoon Cat Poppy เอ้ยไม่ใช่ Poppy Mommy Long Legs แล้วก็ไอปริโอไม่อาบน้ำแล้วก็ไม่นอนด้วยนั่นก็คือ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก นะครับแล้วก็ The Hulk มาได้ไงไม่รู้นะครับซูเปอร์ฮีโร่ตัวเดียวนะครับนะโอเคเอาละไปดูสิว่าใครจะสู้
ลุยพวกเราลุยมันพวกเราจะต้องชนะ
เอาละครับฝั่ง Rainbow Friends นะครับนะเจอกับกองทัพอะไรไม่รู้รวมๆกันนะครับนะเออเอาละพวกเรา
ลุยมัน
พวกเราลุยมันพวกเรามีทักษะตั้งเยอะเออจัดการไอ้โปลิโอนี่ก่อนเลย
โอ้ฉันจัดการมันอยู่ลุมมันแล้วไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันชื่อฮักกี้วอกกี้โอ้โหมันเตะมันเต้น B-boy มันเต้น B-boy โอ้หัวหน้าเราตกไปแล้วชิบหายแล้ว
เอออาจารย์เล็กกูตายแล้วนะครับนะอ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไงว้าวแกต้องเจอกับฉัน
นี่มาเจอกับฉันสิโอ้โหพวกมันตัวใหญ่มากแต่พวกเราก็มีกินที่ตัวใหญ่เหมือนกันตบหน้ามันอยู่เนี่ยตบหน้ามันตบหน้ามันไอ้กินบอก
ฉันตบหน้ามันอยู่นะแบบหนึ่งสี่นะครับนะเอานะครับนะศึกสงครามนี้ใครจะชนะนะครับตอนนี้ฮักกี้วอกกี้กำลังกินบูอยู่นะครับบูกับบูมาเจอกันนะครับนะเออบูบอก
กูจะจะสู้กับแกไอ้ตัวน้ำเงินนี่ฉันชนะกันแล้วตอนนี้เหลือไอ้ปอลิโอกับเออ
กับกับกับอะไรนะ Mommy Long Legs นะครับนะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยปอลิโอบอกแหมฉันสู้ตายว้าวว้าวว้าวฉันโดนไอ้ส้มตบหน้าตายไอ้ส้มมันโหดนะครับนะโอ้โห เรียบร้อยนะครับ ฝูง Rainbow Friends นะครับ ชนะหมดเลยนะฮะ เออ ตายแค่ไอเรื่องเหลืองเหลืองกับไอสีแดงนะครับ เอาละครับต่อมา Rainbow Friends จะต้องมาเจอกับซูเปอร์ฮีโร่โอ้โหผมบอกเลยซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้มีแต่ตัวเต็งๆนะครับแบทแมนนี่โยนดาวกระจายไปเลือดลดแทบครึ่งผมบอกเลยนะครับ ส่วน Hulk Warrior ก็โคตรโหดนะครับนะอึดด้วยแถมยังตีแรงอีกต่างหากแล้วก็ Hulkbuster สามารถยิงแรงกระจายได้โคตรแรงนะครับจากลำแสงของมันแล้วก็ไอรอนแมนมีอาวุธที่หลากหลายนะครับนะในการโจมตีเหมาะจากยิงระยะทางไกลด้วยนะครับนะส่วนอควาแมนมีฉลามยักษ์ที่สามารถพุ่งจากใต้ดินได้นะครับถึงถึงแม้ตอนนี้มันจะอยู่บนพื้นก็ตามไม่ได้อยู่บนน้ำมันก็เสียกสามารถเอาฉลามขึ้นมากินจากบนบกได้นะครับนะเออแล้วตามด้วยสุดท้ายทอนะครับเทพเจ้ากล้วยเน่าเอ้ยไม่ใช่เทพเจ้าสายฟ้านะครับนะซึ่งมือก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่เคยหายสักทีนะครับนะโอเค เอาละมาดูกันว่า Rainbow Friends กับกองทัพฮีโร่ใครจะเป็นผู้ชนะ ลุย Hulkbuster บอกลุยมันเอาแล้วนะครับนะเฮ้ฉันจะจัดการมันก่อนอ่ามันโยนดาวกระจายใส่ฉันนะครับนะเอาละนะครับเปิดมาโดนก่อนเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพวกซูเปอร์ฮีโร่โอ้โหอาวุธเยอะเกินนะครับตอนนี้เลยบอกว่าเหลือบูคนเดียวไม่นะบูกำลังจะตายแอะตายดีกว่านะครับนะโอ้พวกแม่งกระจอกชิบหายเลยโอ้มันสู้เราไม่ได้หรอกดูดินะครับไอรอนแมนบอก
ฉันพ่นไฟเนี่ยเจ๋งไหมแบทแมน
แบทแมนก็ตอบว่า
แกจะพ่นไฟใส่ฉันทำไมเนี่ยไอ้บ้า
อ่าแล้วครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับเพิ่งเล่นสดๆร้อนๆนะครับนั่นก็คือชูชูชาวเวอร์ชั่น หน้าเหียกนะครับนะไม่รู้ว่าเรียกอะไรดีนะครับนะสำหรับตัวชูชูชาวเวอร์ชั่น ARBS แบบนี้นะครับนะโอเคเอาละมาเจอกับกองทัพ Rainbow Friends นะครับรุมมันตัวเดียวดูที่จะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะโอเคพวกเรา
ลุยพวกเราลุยมันโอ้ไอขาแมงมุมรถไฟมันโหดนะเนี่ยฉันว่า
เอาแล้วครับนะขาแมงมุมรถไฟนะครับต่อหมดเลยนะครับนะทั้ง Rainbow Friends ทั้งกลุ่มทั้งกองทัพเลยดูสิเออพิงพ่นพ่นเออพ่นพิษใส่มันเอาเรา
พวกเราเราคงฆ่ามันไม่ได้เราต้องหาพยายามผลักมันให้ตกลงไปนี่ผลักมัน
ต้องใช้บูผลักนะครับเพราะว่าบูแรงเยอะนะครับนะสามารถดูดิดูดิโอ้โหนะครับมันสามารถยกชูชูเชาได้เลยนะครับนะเออเออแต่บูก็สู้ยากเหมือนกันนะครับโอ้โหมันหมุนดูมันหมุนแล้วโอ้โอ้ Rainbow เฮ้ยไม่ใช่ไอเหลืองจะตายแล้วนะครับไอเหลืองปากเป็ดโอ้ไอเหลืองปากเป็ดบอกเอ๊ะกูตายเออพวกเราจับมันเอ้าเอ้ายังไงยังไง
แกสู้ฉันไม่ได้หรอกข้าคือชูชูเชา
พวกเราผลักมันให้ตกเราสู้มันไม่ได้หรอกไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมดไอ้เหลืองจะตายก่อนถ้าเราไม่ผลักมันตก
ไม่ไม่ไม่ช่วยฉันเออฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
พวกเราทำสำเร็จไม่นะแต่เลดตายกับเยลโร่ ไม่พวกเราเสียเขาไปแล้วไว้อะไรพวกเขาเร็วสามวิ โอเคพอแล้วสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย